ง สนับสนุนโดย m c q u a r i ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
SET Index อยู่ในแดนบวกนะคะในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกันกับทางด้านของพี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์ CGS-CIMB ค่ะ พี่เปียกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมวยครับ
ค่ะ เดือนใหม่แล้วนะคะ เดือนหกค่ะ เดือนสุดท้ายของไตรมาสที่สอง เซ็ตเปิดมาก็สดใสคึกคักนะคะ
ดีไหมดีไหม
ดีค่ะ ทะลุ หนึ่งสามห้าศูนย์
เออ
ขึ้นมาแล้วค่ะนะคะทีนี้ทีนี้ก็เลยแบบ
ครับผม
เอ๊ะ เดือนนี้มันจะไปต่อไหม หรือว่าเดือนนี้จะลงดีจะยังไงดี เพราะว่าค่อยๆไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่มีท่าทีที่จะที่จะชะลอเลยนะคะ ค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้นมาเนียนๆ
อืม
ขึ้นมาเรื่อยๆทำจุดสูงสุดใหม่
จริงๆ จริงๆก็เป็นเรื่องดีว่ะพี่หมวยเพราะว่าเราก็จริงๆปีนี้เป็นปีที่ดีของคนเล่นหุ้นนะ
ค่ะ เหรอคะ
เออก็เล่นก็เล่นกันไปอย่าไปอย่าไปกังวลมากแต่ว่าเวลาเล่นเก็งกำไรในตลาดที่มันอยู่ข้างบนแบบเนี้ยก็ก็พยายามอย่าใช้เงินเยอะ
ค่ะ
เล่นพอสนุกสนุกไปได้เออแล้วจังหวะจังหวะมันจะมีทั้งขึ้นทั้งลงอ่ะพี่หมวยบางทีตลาดลบบ้างขึ้นบ้างก็หาจังหวะเอาแล้วกันแต่ว่าตัวหุ้นก็มีขึ้นบ้างลงบ้างเงี้ยเราก็หาจังหวะเล่นเอาไอ้จะลงก็ซื้อขึ้นก็ขายเอาเป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
logic ประมาณนี้น่าจะดีกว่า
ค่ะ ทีนี้กรอบในรอบนี้จะขยับขึ้นยังไงดีคะ ตอนนี้มันทะลุ หนึ่งสามห้าศูนย์ ขึ้นมาแล้วค่ะ
ครับถ้าหลุดหนึ่งสามห้าศูนย์เหลือแนวต้านทางแก๊ปนะครับอยู่ที่หนึ่งสามหกศูนย์นะครับหนึ่งสามหกศูนย์ถึงหนึ่งสามเก้าศูนย์เป็นกรอบแก๊ปที่เปิดไว้ก่อนที่จะกระแทกลงมาแรงๆเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ หนึ่งสามหกศูนย์ กับ หนึ่งสามเก้าศูนย์ จะเป็นแนวต้าน
จะเป็นกรอบแนวต้านที่เป็นถัดไปนะครับตอนนี้ต้องถือว่ายังไม่ข้ามหนึ่งหนึ่งสามหกศูนย์ตั้งแต่หนึ่งสามหกศูนย์ขึ้นไปเนี่ยความยากของการขึ้นมันจะหลุดมันจะยากขึ้น
ค่ะ
มันจะไม่ได้ขึ้นง่ายๆแต่ว่าถ้าซึมขึ้นแบบนี้ก็พอไหวขึ้นบ้างลงบ้างขึ้นบ้างลงบ้างเนี่ยได้
อืม ส่วนแนวรับล่ะคะ เรา เรามองลึกไหมคะ
แนวรับขยับขยับมาแถวประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ
พันสามร้อย ถ้วน
ใช่ครับ
ๆ ค่ะ
เอ่อจากนั้นต่อจากนั้นมันไม่มีเส้นเลยครับเส้นค่าเฉลี่ยก็แถวนี้คือนี่คือบนสุดละหนึ่งสามผมเอาตัวเลขจริงๆให้ก็เอ่อประมาณหนึ่งสามหนึ่งศูนย์นะครับประมาณ
ค่ะ
ขยับไอ้ตัวเนื่องจากหุ้นมันขึ้นเรื่อยๆไอ้เส้นเนี่ยมันจะจากหนึ่งสองแปดศูนย์ก็ขยับมาเป็นหนึ่งสามสามศูนย์ละ
ค่ะ คือ คือการขึ้นใน ในรอบนี้ที่ขึ้นมาจากหลุดพันไปแล้วก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ นี่มันเป็น เป็นโมเมนตัมมาจากอะไรบ้างคะพี่เปี๊ยก คือฝรั่งก็ไม่เข้า นักลงทุน
มันเป็นเรื่องของพวกเราล้วนๆเลยพี่บอย
พวกเราเล่นกันเองเลยนะคะ
อืมพวกเรานี่เงินเยอะมากนะ
ค่ะ
เอ่อมีหุ้นที่ขึ้นมาแล้วเราหลุดอ่ะคือเนื่องจากรอบนี้มันติดไม่นานอย่างสมมติหุ้นใหญ่ๆหุ้นกลางๆติดได้ประมาณสักสองเดือนเองก็ขึ้นมาให้ขายแล้วแต่อาจจะไม่ได้กำไรเยอะนะแต่ว่ามันหลุดได้
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเดือนพฤษภาเป็นหุ้นเดือนของหุ้นเล็กๆเลยเล็กแบบ เล็กมากๆเลยแล้วก็ขึ้นมาแรงด้วยนะหุ้นบางตัวเนี่ยขึ้นมา ให้ขายเช่นกันเพราะฉะนั้นเราจะมีเงินเยอะ
ค่ะ
และเราเองก็มีเวลาเยอะด้วยนะ
ค่ะ ยังไงคะ
ตอนนี้พวกเราที่เล่นหุ้นกันอยู่เนี่ย มันไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
เออ
เออก็เอาวะมั่วกันอยู่แถวนี้แหละ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้น
เพราะนั้นมันก็เลยมีแรงมีแรงพยุงแหละทีนี้บ้านเราส่วนใหญ่เป็นนักเก็งกำไรพี่หมวยเพราะนั้นมันก็จะมีแรงพยุง
ค่ะ
ลงมาก็ก็สู้กันนั่นแหละคือต้องเข้าใจว่าคนที่เล่นเก็งกำไรเขาไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่
เต็มที่เขาก็ stop loss ทิ้งไป
ค่ะ ทีนี้ เอ่อ เก็งกำไรหุ้นใหญ่ได้ไหมคะ
หุ้นใหญ่มันจะช้าหน่อยอย่างผมยกตัวอย่างนะแอดวานที่เราซื้อกันสักร้อยแปดแปดแปดเก้าเมื่อสักสองอาทิตย์เกือบสามอาทิตย์เลยนะ
ค่ะ
เนี่ยเพิ่งขึ้นมาให้ขายร้อยเก้าสามเองพี่หมวย
อืม
มันมันมันช้าแบบเนี้ย แล้วก็เมื่อเมื่อวานวันศุกร์เนี่ยมันมีตัวลงพวก พี ที ที จี ซี พวกท็อปก็ซื้อได้แต่ว่าวันนี้ก็ขึ้นมาแล้วเวลามันขึ้นมันก็ได้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะพี่หมวย
ค่ะ
มันก็ได้แค่นี้แหละถ้าจะเล่นหุ้นใหญ่หุ้นกลางนะ
ค่ะ ทีนี้ถ้าถ้า
ตัว
ถ้าเลือกเป็นตัว พี ที ที จี ซี อย่างที่แนะนำเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะมีกรอบ
ครับ
กรอบยังไงบ้างคะ ราคาหน้ากระดาน
อย่างพี่
สี่สิบสี่บาทยี่สิบห้าตังค์
อ่าอย่างพี ที ทีจีซี เนี่ยไอตัวแนวรับมันคือเมื่อวันศุกร์ คร่าวๆคือประมาณสี่สิบสองอ่ะแต่ว่ามันลงไปไม่ถึงสี่สิบสองนะคนซื้อต้องซื้อสักสี่สิบสอง
ค่ะ
ห้าสิบอ่ะสี่สิบสามอ่ะ
ค่ะ
แนวต้านก็อยู่ประมาณสัก เอาเอาแนวเอาสั้นๆแรกๆเนี่ยอยู่ประมาณสักสี่ห้า ห้าสิบเนี่ย
ค่ะ
ได้ประมาณสองบาท ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
เออคราวนี้เผอิญว่าเรามาเช้าวันนี้มันขึ้นมาแล้วมันก็เลยซื้อไม่ได้อีก
รอย่อ รอย่อนะคะ
ก็ต้องรอย่อแนวรับอยู่สี่สิบสองนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
บวกลบให้นิดหน่อยแล้วกันตามสถานการณ์ตลาด
ค่ะ ได้ค่ะ สุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายให้นิดนึงสำหรับเดือนหกนะคะ เดือนครึ่งปี
คนที่เป็นนักเก็งกำไรสามารถยังเล่นได้ในตลาดหุ้นแบบนี้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าผมอยากให้ลดน้ำหนักลงมาอย่างเคยเล่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลงมาเหลือสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอแล้วก็อย่าลืมนะครับไม้สุดท้ายของการเก็งกำไรจะต้องขาดทุนอย่าพยายามให้ติดหุ้นนะครับเรามีประสบการณ์เยอะมากแล้ว รู้ว่าไม่ไหวให้ออกเอาออกทันทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะนะคะต้องกราบขอบคุณพี่เปียกมากๆเลยขออนุญาตตามต่อสัปดาห์หน้านะคะ
ครับยินดียินดีครับพี่หมดครับครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์ CGS-CIMB นะคะ ก็ให้แนวต้านของเซ็ตไว้ที่ หนึ่งสามหกศูนย์ นะคะ เซ็ตตอนนี้นะคะอยู่ที่ บริเวณ หนึ่งสามห้าหก ค่ะนะคะ แนวรับนะคะ รอบนี้จะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นะคะ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย จุดค่ะ แนวต้านการขยับขึ้นรอบนี้จะอืดๆนิดนึง เพราะเราขึ้นมาค่อนข้างจะต่อเนื่องขึ้นมา เรียกว่าค่อยๆไต่ก็จริง แต่ว่าก็ขึ้นชันเหมือนกันนะคะ จากพันมา พันสามร้อยห้าสิบ เนี่ยนะคะ ยังไม่มีปรับฐานใหญ่เลยนะ มีแต่ปรับฐานระหว่างทางเล็กๆน้อยๆนะคะ แนวต้าน หนึ่งสามหกศูนย์ ค่ะ ส่วนต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งสามเก้าศูนย์ นะคะ ส่วนตัวหุ้นเด่นนะคะ ก็ยังคงเก็งกำไรได้อยู่สำหรับคนที่จะเก็งกำไรนะคะ แต่ว่าจังหวะของการเก็งกำไรนะคะ จะเป็นลักษณะของการรอ นะคะ ช่วงจังหวะของการย่อเข้าซื้อหุ้นใหญ่นะคะที่ pattern ดีอยู่นะคะ อย่างตัวที่แนะนำในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของ พี ที ที จี ซี นะคะ ราคาหน้ากระดานของ พี ที ที จี ซี ตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ สี่สิบสี่บาทยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ รอ bid ที่ สี่สิบสอง บาทนะคะ แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ สี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะคะ จังหวะของการเล่นเนี่ยก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไปเลยนะคะ คือกำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ออกเลยนะคะ เพราะว่าต้องเล่นสั้นนิดนึงช่วงนี้นะคะ เพราะว่าตลาดก็ยังยังอืดๆอยู่ แล้วก็หุ้นตัวใหญ่ก็อืดๆนิดนึง แต่มี gap ให้ท่านเล่นค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือ top pick สำหรับหุ้นใหญ่นะคะ ส่วนใครที่ชอบเก็งกำไรชอบใช้นะคะ ตัวของเครื่องมือทางการเงินเข้ามาช่วยในการเพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการซื้อหุ้นรายตัวหุ้นแม่ทั่วไปนะคะ ก็ใช้ตัว ดี ดับเบิลยู เข้ามาเกี่ยวข้องได้นะคะ สำหรับใครที่ชอบเทรด ดี ดับเบิลยู อยู่แล้วเนี่ย ก็ขอให้เลือกค่าย สองแปด Macquarie นะคะ จะมีตัว ดี ดับเบิลยู ที่เกี่ยวข้องกับหุ้นที่แนะนำในวันนี้คือ พี ที ที นะคะ จี ซี สองแปด ซี สองศูนย์ศูนย์แปด เอ ตัวนี้จะมีค่า gearing อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นะคะ ค่า sensitivity อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม ค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านชอบเทรด ดี ดับเบิลยู นะคะ ขอให้เลือกค่าย สองแปด Macquarie นะคะ มีสภาพคล่องสูงค่ะ ท่านสามารถที่จะศึกษาเคล็ดลับการเทรดนะคะ กิจกรรมดีๆ ฟรีสัมมนาได้ แค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอนี้เลยนะคะ หรือ Search at Thai ดี ดับเบิลยู นะคะ ติดตามเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด.